ใส่ปลาร้าใส่น้ำแกงอ้าวเอาแปลกๆเขาจะ
แม่ครัวมั่วเนาะ
เขาจะได้เทคนมาดู
ช่วงนี้แม่เขาก็เตรียมอ่า น้ำมะขามเปียกนะคะ โดยการเอามะขามมะขามเปียกอะค่ะ แล้วก็เอาน้ำแกงอะค่ะ ที่มันอยู่ในหม้อนะคะร้อนๆน่ะ ตักใส่หมักไว้ค่ะ หมักไว้ทำน้ำมะขามเปียกค่ะ ตอนนี้
กุ้ง
เอาอีกหน่อยนึงเอาอีกหน่อยนึงเอาอีกหน่อยนึงไม่เต็มช้อน โต เออ โตแล้วมั้ง เป็นไงเสียงดัง ได้
คุณยาย อันนี้ตามอะไรคะเนี่ย
ใช่กะปิใส่แกง
เหรอ โอ้ยใส่กระชายเยอะๆนะคะ
หอมอร่อย
ช่วงนี้กระชายขายขายดีค่ะ
จ้า จะได้หายโรคหายภัย
อันนี้แกงอะไรนี่ยาย
แกงนางหวานเสร็จยังคะ
อ่ะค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 ่ะเอาเลยอะใส่อะ
อ่ะก็เห็นว่าถ่ายแล้วเนาะ แล้วบอกก็ว่าพอแล้วพอแล้วเปลือง
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ตาล
ช้อนเลย
อืม
เก่งจังเลยว่ะ
น้ำปลาน้ำตาลด้วยนั่นเขาประกาศ เดือด ใส่หมูใส่กุ้ง
โอ้ โอ้โหอย่าโอ้
แม่เขาจะผัดอ่าพริกแกงก่อนนะคะ ผัดพริกแกงเพื่อที่จะใส่ลงไปในหม้อแกบอกว่าผัดพริกแกงก่อนใส่แล้วมันจะไม่บูดง่ายค่ะ
ซูบารุไว้ทำของขาย
จะเก็บไว้ได้นาน
ถ่ายลง ก็ทำคลิปทำอะไรยายก็ไม่รู้เรื่องเลย เผื่อถ้าเกิดถ่าย
ยายคนโบราณค่ะยายไม่รู้เรื่องค่ะ
อืม
เผื่อถ่ายออกไปปุ๊บฝรั่งมาขอทำไงเนี่ยไทยจะไปอยู่กับใครเนี่ยนะ
อืม
ยายอยู่ต่างประเทศแล้วทิ้งลูกทิ้งเต้าไว้ทีเนี้ย
อืมทิ้งลูกทิ้งเต้าทิ้งแม่หมดเลย ไปอยู่สบายสบาย
หม้อคว่ำนะคะ ห่วงจะไปอยู่ต่างประเทศหม้อค่ะ
หม้อคว่ำและครกที่มันจะคว่ำ
เออ อืม อันนี้พริกแกงต้องผัดก่อนใช่ไหมคะ
แกง ค่ะพริกแกงเอ้พริกแกงมันบ
เออต้องผัดพริกแกงกู่อน
ด พริกแกงมันจะบูด
การบูด โอ้โห คุณยายค่ะ หม้อก็ย้ายใหญ่ คุณยายทำไมสาดลงข้างหม้อล่ะคะ
ตาไม่ดีค่ะ
โอ้หม้อเบอร์ขนาดนี้คุณยายยังมองไม่เห็นอีกเหรอคะ ไหนขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ คุณยายมันออกมาเป็นแบบไหนคะ
นี่ค่ะ
โอ้ยใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว
ใครจะได้กินแล้ว
ถ้าไม่อร่อยนี่สาดยกหม้อเลยใช่ไหมคะ คุณยายค่ะ
ค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อร่อยไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อยไว้ก่อนใช่ไหมคะ
อืม
ตามนั้นค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่า อันนี้กระชายที่ตำไปเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
ค่ะทุกผู้ชายตำกระชายใส่
คือตำละเอียดทะเนาะบ่ได้เคี้ยวเลย
เออก็มัวแต่เอาใหม่เอาใหม่อยู่
เอาก็ไม่บอกเนาะปานนั้นก็ยังว่าอยู่ว่าจะทำให้ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ดูว่าแกงนางหวานเขาแกงยังไง โอ้แกงไม่เป็น
หวานใส่กระชาย
อันนี้ใส่หมูนะคะใส่หมูสามชั้นด้วย
สามชั้นเลย ให้มันมัน ใส่ทุกอย่างที่อร่อยอร่อย
โอ้แบบ เครื่องแน่นๆค่ะ
รวม
หมูสามชั้นด้วยว้าว
กุ้งด้วย
ทั้งหมูสามชั้นทั้งกุ้งสดเลยค่ะ โอ้โห สูตรคุณยายนี่
อันนี้กุ้งสด
หม้อนี้พันหนึ่งอยู่หรือเปล่า
อยากกินอันไหนก็ใส่มาเลยอันไหนอร่อยอร่อย มันอร่อยที่เราปรุงค่ะ
โอ้โห นั่นธรรมดาที่ไหนล่ะคะคุณยาย
อันที่อร่อย
ไม่ธรรมดาค่ะ อันนี้เขาไม่ให้พูดคำไม่สุภาพนะคะเราต้องพูดเพราะๆนะคะเวลาเราทำคลิปอันเนี้ยค่ะ รู้ไหมคะคุณยาย
อืมกูเห็นก็นั่งด่า กะทิก็ยังไม่ได้ใส่ อ่าใส่มะขามเปียกค่ะ
มะขามเปียกหมดหม้อแล้ว
เออ
โหเปรี้ยวแน่เลยคุณยายค่ะคุณยายใส่แล้วคุณยายก็ใส่อีก
ใส่น้ำ รับรองไม่เปรี้ยวค่ะ
ชูรสใส่หรือยังคะคุณยาย
ยังค่ะ
น้ำตาลทรายใส่หรือยังคะคุณยายลืมเหรอคะ
ยังค่ะ ไม่ลืมค่ะใส่ทีหลัง
อ๋อ
ชิมก่อนชิมปรุงรสก่อน
แล้วกะทิไม่ใส่เหรอคะ
ใส่แล้วหน่อยนึงใช้ไว้ราดทีหลัง ชิมก่อนค่ะ
อือหือหม้อเบอร์อะไรคะ
<laughs> ไม่รู้
หม้อเบอร์สามสิบค่ะอันเนี้ยโอ้จำได
อื้ม
โอ้โห หม้อเบอร์เลอเลย
อืม
เออปลาร้าก็ใส่นะคะน้ำปลาก็ใส่ค่ะคุณยายจัดเต็มค่ะ หมดขวดเลยค่ะถ้าขวดเต็มๆนี้ก็คงจะใส่จนเต็มขวดเหมือนกันละค่ะ
ใส่ใบนางรักค่ะไม่ใช่ใบอีตู
ภาษาอีสานล่ะคะ
เออใบอีอีตู
อีตูหอมหรืออีตูไม่หอมคะคุณยาย
อีตูบ่หอมถ้าตูหอมไม่ค่ะบ่รู้จัก ถามเธอไทยแต่บอกอีตูหอมมันทำแมงทำแมงอยู่บอกอีตูซื่อๆนั่นนะ
ต้องอีตู่ซื่อๆด้วยใช่ไหมคะอีตู่หอมไหมคะไม่รู้จัก
เออ เออไม่ใช่อีตูหอมอีตู
ป๊าดเมืองนอกเฉพาะผักอีตู่ขนาดนี้ก็หมดไปหลายร้อยนะคะเนี่ย
ตูซื่อ
นี่เฉพาะผักอีตู่นะคะใบแมงลัก เมืองนอกกำน้อยๆกำละร้อยค่ะอันนี้ตกสามกำอะค่ะสามร้อยเฉพาะผักอีตู่ก็สามร้อยค่ะพันหนึ่งไม่อยู่ค่ะหม้อเนี้ย
ๆอืม
จัดเต็มค่ะ
เอาแฟนไอ้หนุ่ยเอ้ยแฟนไอ้อุ้ยน่ะ
ใส่น้ำตาลเหรอคะคุณยาย
ค่ะ
ใส่เยอะไหมคะคุณยาย
ใส่พอมันหวานค่ะ
โอ้ ใช่ใช่อร่อยไหมคะคุณยาย
อร่อยค่ะเติมกะทิก่อนค่ะ
พอเติมกะทิแล้วก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะเติมกะทิแล้วก็เสร็จแล้วค่ะ
แล้วเติมกะทิแล้วมันจะจืดไหมคะเติมกะทิทีหลังแบบเนี้ย
เติมกะทิมันก็มีรสหวานค่ะอร่อย
กะทิบ้านไหนคะมีรสหวาน
อ่าหวานมันเนี่ย
อ๋อค่ะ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 
เออเออกะทิหวานมัน
จำไว้นะคะสูตรมั่วๆแบบนี้ค่ะถ้าสูตรไม่มั่วไม่อร่อยนะคะ
โอ้โหหม้อนี้นะเจี๊ยบเลยเนี่ย
อือหือ
เยี่ยมเลยเนี่ยแต่สงสัยจะอ่อนเปรี้ยวหน่อย
โอเคป้าหลบได้ ล้างล้างตัวก่อนนี้ อาบน้ำอ่ะเนี่ยตังไอ้ตังไอ้ไอ้ออกัสเนี่ย
ไปซื้ออะไร
กัสไม่เคยอาบน้ำงานมันหยิบแล้วเราไหนไม่ไปแล้วงานเราอยู่ที่ไหน
ซื้ออะไร
ไปเที่ยว มาตรงไหน
ออนได้ไงออนได้
คุณปู่นะเพื่อนพูดเพราะจะตายไม่มีใครสอนมัน ปู่มาแล้วคุณปู่มาแล้วมันยังดีนะ โอ้
ยายยายจะซดโชว์หรือยังจ๊ะ
พอแล้ว ชิมก่อนค่ะ
อ่า
อร่อย
อร่อยไหมคะคุณยาย
อร่อยค่ะ
ยกโป้งไหมยกโป้งไหมอร่อยขั้นยกโป้งไหม ยาม